Hextech Mayhem อ่ะ League of Legends Story นะครับเชี่ยเสียงเกมโคตรดังเลยแป๊บนึง
This is reckless.
อุ้ย
That's right.
อ๋อบทเรียนที่หนึ่งนี่ไงอันนี้ A ก็จำสีเอาปะผมว่าจำสีเอาดีกว่าสีเขียวคือ A เนี่ยสีเทาคือลูกศรล่างปึ้มปึ้ม ปึ้มปึ้มถ้าเกิดผมไม่กดอ่ะ อ๋อมันก็จะลอยเฉยๆมันก็จะไม่โดดแล้วถ้าเรากดก่อนอ๋อกดก่อนมันก็กระโดดด้วยนี่หว่า อันนี้เครื่องระเบิดอ๋อเหมือนแบบ auto attack นี่ไงอันนี้เรากดรัวๆก็เลยก็ได้นะบิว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 โอเคโอเคเข้าใจแล้วโอ้นี่ไงน็อตสีขาวเอามาแลกเป็น skin ได้ skin นี้มีใน L ป่าวะอันนี้มีใน L ชูการ์รัดอะบิววอเตอร์ไม่รู้มีเปล่าเดี๋ยว อะไรคือจิงซิกมึงเป็นซิกหรือมึงเป็นจิงอะไรคือจิงซิกวะครับฮัลโหลจิงซิกคือเฮ้ยอะไรวะอ๋อโจรสลัดมีใช่ไหมจิงซิกเนี่ยไม่มีแน่ๆอันนี้อะไรที่ <laughs> นอกจากเราจะมีจิงซิกนะครับเรายังมีทีโมซิกด้วยนะครับ <laughs> โอเคปูปาร์ตี้ซิกเนี่ยมีมาสเตอร์อาร์เคเนซิกอันนี้มีในเกมไอ้บูมอาร์ติซิกอันนี้เหมือนจะไม่มีในเกมปะอันนี้บูมอาร์ติซิก Battle Boss ซิกมีเฮ้ย Battle Boss ซิกมีปะทำไมไม่คุ้นวะทำไมมันไปคุ้นแต่ Battle Boss คนอื่นวะ Battle Boss คนนี้มีเหรอ Commander <laughs> อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี Commander Video ซิกอันนี้ไม่มีแน่นอน <laughs> อันนี้ไม่มีแน่นอน เฮ้ยผมอยากได้อันนี้อ่ะอยากได้อันนี้อันนี้ปั่นสุดหมดแล้ว skin มีแค่นี้ครับไปครับบอสเจอไฮเมอร์อ้าวทำไมเล่นไม่ได้อ่ะมันบอกว่าต้องผ่านต้องสร้างวัมเมอร์แจมเมอร์ V1 คืออะไรวะอันนี้เหรอ
อุปกรณ์ว่ะอุปกรณ์
นี่แน่เลย เย็ดเข้หุ้ย
Whoa, Heimerdinger will be furious!
ใช่คืออันนี้เว้ยอ๋อฟันเฟืองฟ้ามาทำอย่างนี้นี่เองโอเคผมเข้าใจแล้วฟันเฟืองฟ้าก็คือเหมือนเป็นการบังคับให้เราเก็บฟันเฟืองฟ้าเพื่อจะเจอบอสประมาณนั้นอะเราเหมือนเกมมือถือครับที่แบบถ้าคุณได้ดาวไม่ครบคุณจะเปิดด่านถัดไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างด่านถัดไปเราก็ต้องมีฟันเฟือง48อันอะไรเงี้ย
แต่ลุงคิงคนไอ้นี่ชมเยอะอยู่นะเพราะว่าด้วยความ
เฮ้ยมาวะ เฮ้ยน่ารักว่ะ
Say hello to my latest and greatest invention.
ให้สู้กัน สิ่งประดิษฐ์ยิ่งใหญ่ของไฮเมอร์
There are legs? <laughs> That's right. And these legs are for more than just walking. My turn! My turn!
เนี่ยมีเลือดไฮเมอร์นะครับ ตอนนี้ผมกำลังยิงไฮเมอร์อยู่ ปิ้ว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 
This might shock you. <laughs>
เชี่ยมทำดีจังวะ ตึง ตึงตึง
Do your worst!
โอ้แสบตาเว้ย
Now it's my turn!
ไฮเมอร์เหลือ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
That seems fair to me.
40% นี่มันขึ้นหรือมันลงมาผมไม่ได้สังเกต
มันขึ้นดิพี่
อ๋อ
มันแล้วว่าเหลือประมาณ60 67ป่ะ 57
เป็น rhythm นี่แบบ <sighs> ทำดีชิบหายเลยว่ะ ตั้งใจทำเกิน รักษามาตรฐานนี้ไว้นะครับคุณ Riot Forge <laughs> ทุกเกมที่ คุณปล่อย
Riot Forge มัน ไม่ Riot Forge มันไอ้นี่มาต้องบอกว่า
I won't stop until you are stopped, Ziggs!
ทีมพัฒนาแม่
And I won't stop until I'm stopped either.
งเอาเรื่องอยู่ Riot Forge เหมือนแบบ หามีทุนให้เฉย
ก็แค่ คอยดู
ๆใช่ต้องดูว่า Riot Forge จะคุยกับ developer คนไหนอีกหรือเปล่าเพราะว่า พี่ดูไอ้ trailer ตัวเอ้ยเขาเรียกอะไรอะตัวอย่างของแต่ละเกมเราจะ เวลา
I know! Isn't it the best?
<laughs> เออมันโดดพีชีพเลยว่ะ เฮ้ยผ่านแล้ว อุ้ย 100% น้องๆอ๋อพลังชีวิตของซิปไม่ลด แต่ผมได้ฟันเฟืองทองไม่ครบอะ ขาดอีก4ฟันเฟือง ของโคตรดีว่ะเกมนี้น้องๆไอเนี่ยในเรื่องมาละ
Fine, Ziggs, fine. You've built an impressive bomb, the greatest bomb even. Now can we stop this buffoonery already?
<laughs> But there's so much room for improvement, Heimerdinger. I'm only getting started.
You can't possibly be...
Just think if we teamed up on this, the possibilities. Me the master, you the apprentice. What do you say?
What? An apprentice? I'm a professor, Ziggs. You insult me. Now drop all this and maybe, just maybe, I can convince the wardens to let you off the hook.
I had so much to teach you, Heimerdinger. Things about explosions and other things about explosions. It's your loss.
I suppose it's back to the drawing board.
กดผิดแต่ว่าเราไม่โดนกระสุนแล้วนะเหมือนตัวแม่ง เตี้ยเลย
Is it my turn?
My turn
Rockets away!
นะ
They have to leave the nest eventually.
กดดูดิ ผมชอบกดพลาดตลอดเลยว่าแต่มันแบบ กดเร็วไปแบบนิดหนึ่งอ่ะมันทำให้ไม่โดน
I brought bombs to a gunfight! <laughs>
โอ้ยไม่โดน อันนี้โดน อ้าว
Bullets!
กดอันหน้าติดอันหลังปล่อยผิดจังหวะ
I'll never run out of bombs!
เอาไป เอาไป เอาไป
Good luck avoiding these, Ziggs!
Aw, I really appreciate that!
ไปแดก ไปเลย วู้
You've taken this too far!
ตูม
Well, you started it! Oh, wait, wait, I did, didn't I?
ฉากจบเหมือนเดิมแหละโดยพีชีพแก เพลงตอนบอสอย่างดีของดีทุกอันของดีทุกอันน้องๆ
I know what you're gonna say.
Of course you know what I'm going to say. I'm going to say you've...
You've had your fun, but now I hypothesize you must quit it this instant. <laughs>
I don't sound like... Do you think I'll give in to this bluster and bedlam, this pomp and pageantry? No, I'll fight ridiculousness with ridiculousness, Ziggs. My T-Hex will devour your bombs for breakfast.
This is gonna be fun, isn't it? <laughs> Doesn't this sound fun?
Now that you mention it, I mean, no! And you won't find it so fun when my T-Hex cuts short these ridiculous plans of yours.
Huh? May the best Yordle win, Heimerdinger!
May the power of science put you in your place once and for all, Ziggs.
รอบนี้ให้มือมันท้าประกาศสู้กับซิกเลย The Last Boss ครับ เจ้าแห่งการทำลายล้าง Let's go
Yay! This is it. The bomb to end all bombs!
<laughs> ให้มือมันไล่แปดท่าน บอย
Show him! Isn't that right, my beautiful T-Hex?
เดลเสาร์
เออทีเฮกมาแล้วเนี่ย
Target acquired. Target Harry.
<laughs> เฮ้ยเสียงทีเฮกน่ารักสัตว์เลย
Nerve!
Who's having fun? Must stop you rapscallion Ziggs.
I really need to update your vocabulary module.
เจ้าคิดว่าจะอยู่สติ๊กเกอร์เหรอ สิ่งที่เฮกน่ารักเดียวอะ ตลก
Why must we fight?
ผมหลบไปทุกดอก
There's just no way to treat such a wonderful invention!
I'm sorry, T-Hex. Okay, I'm sorry. What a cruel invention, Heimerdinger!
51ตัวแล้ว อุ้ยกดผิด
พี่ไอ
ไหน
สวัสดีครับ มาใส่ ทำไมอ่ะ
Locked on. Got you now, scoundrel.
Let's go out with a
พี่แคทบ อ ยสวัสดีครับ
อะไร เดี๋ยวก็มา
เอ้า
ชนะแล้ว
Been
Ziggs?
Slain!
นี่ผมสร้างแลนด์มาร์คครบระเบิดไปเลย เฮ้ แพตตินัมน้องๆแพตตินัมจบแล้วเหรอ ใช่ดิ
Well, Ziggs,
วิในเรื่อง
if a large mechanical lizard can't stop You. That bomb was...
Explosive? Destructive? Magnificent!
Yes, yes, all of the above. Maybe I was wrong, Ziggs.
This is a joyous day, Heimerdinger. Joyous!
TFT เกาหลีแพลทิ นัมแล้วเหรอ
Now hold on a minute, Ziggs.
ไม่น่าใช่ซัมมอนเนอร์ลิ
Just look at them go! They blow up so fast.
They do. They do indeed. <laughs> But now, hear me out on this, Ziggs. If explosions cannot be stopped by science, perhaps they can be enhanced by it. What do you say, old friend? Me, the master, you, the apprentice, together again!
Explosions are an art, Heimerdinger, not a science. Don't you dare do something so dastardly boring.
Yes, yes, as you say. Why, it's simple, really. A fuse imbued with Hextech energy to start, and, oh, perhaps a casing made of crystal. Ooh, just wait until the university hears about this.
Heimerdinger! Heimerdinger, wait! Please don't ruin explosives for me.
<laughs>
จบงี้อ่ะจบแล้ว speedrun ว่ะน้องๆวิคุณปลดล็อกโหมดการเล่นขั้นสูงเย็ดเข้นี่ไงโหมด full action แสดงปุ่ม action ทุกอย่างให้เห็นนี่ไงเนี่ยแหละที่ผมบอกมันต้องมีเว้ยโหมดเนี่ยรวมทั้งปุ่มสำหรับโกลาหลแบบฟรีสไตล์กดปุ่มตามเพื่อความแม่นยำสมบูรณ์แบบโหมด Impossible และตัวอักษรมึงเล็กจังวะปุ่ม
ผมอ่านไม่ออกเลย
ปุ่ม action ถูกนำออกว่ะพี่เย็ดเข้
action จะถูกนำออกทั้งหมดตั้งใจฟังเพลงให้ดีแล้วให้ดนตรีนำทางของคุณหากคุณบ้องคุณต้องหากคุณบ้องบ้องก็คือเหมือนน่าจะชนฉากคุณจะต้องไปเริ่มด่านใหม่ตั้งแต่ต้นคุณจะต้องผ่านด่านโดยไม่บ้องเลยถึงจะได้
นี่แหละเกมแพลตฟอร์ม
rank และคะแนน rank ของคุณจะขึ้นอยู่กับความแม่นยำในการกดปุ่ม action ผ่านด่านโหมด Full Action โดยได้ rank Master ขึ้นไปเพื่อปลดล็อกโหมด Impossible ของด่านนั้น <laughs>
พี่นายชอบไหม
แสดงว่าโหมด Impossible ก็คือจะปลดล็อกได้คือเราต้อง Master ขึ้นไป
master ก่อนใช่